สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง ChaliChannel กันเหมือนเดิมนะคะ
늦 은 시간 이라 그런지 역사에 사람이 없 군.
วันนี้มีเรื่องราวความสยองที่ได้เกิดขึ้นในสถานีรถไฟที่ชื่อว่าอ๊กซู
한 장만 찍 을까? 갑자기 뭔 되지도 않은 귀 신 이야기 야.
เมื่ออยู่ดีๆมีชายคนหนึ่งมาเดินให้รถไฟชนจนเสียชีวิต
우리가 이 거 옥수역 계 단하면 나올 것 같지 않아요?
แล้วว่ากันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือคำสาปที่โยงไปถึงความลับสุดสะพรึงในอดีต ถ้าพร้อมกันแล้วรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ตัวหนังเปิดเรื่องมาก็พบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่านายอง เธอเป็นนักข่าวสาวเดลี่ที่กำลังเฟ้นหาข่าวไปนำเสนอ เพราะตอนนี้เธอถูกหัวหน้าต่อว่าอย่างหนัก เรื่องที่เธอไปถ่ายรูปผู้หญิงคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จนจะมีการฟ้องร้องค่าเสียหาย เธอจึงไปปรึกษากับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่สถานีรถไฟ โดยพวกเขามีชื่อว่าอูวอนกับซึงจุน พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อยู่ๆซึงจุนก็ได้ถาม เธอได้อ่านข่าวในสถานีนี้ไหม ซึ่งมันมีบางอย่างผิดปกติ แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดข้อมูลนั้นไว้ แต่อูวอนก็บอกให้ซึงจุนหยุดพูด เขาไม่อยากนึกถึงมันอีก พอนายองได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เขาอยากรู้ เขาก็ถามอูยองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าในขณะที่เขากำลังจะออกกะ เขาก็เห็นจอมอนิเตอร์มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ในรางรถไฟ เขาจึงจะไปช่วยผู้ชายคนนั้นออกมา แต่ระหว่างที่วิ่งเข้าไป เขาก็ต้องหยุดชะงัก มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เขาเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วรถไฟก็แล่นมาพอดี เขาจึงไม่สามารถช่วยผู้ชายคนนั้นได้ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดมั่วซั่ว เพราะเมื่อหลายปีก่อนมีสัปเหร่อคนหนึ่งเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน พอได้รู้แบบนั้น นายองก็เดินทางไปหาสัปเหร่อ แล้วเขาก็เล่าบางอย่างให้เธอฟัง ว่าตอนเขาไปเก็บศพ เขาได้เจอกับเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ใต้บันได เขาจึงถามว่าเธอชื่ออะไร แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ตอบ เขาชี้ไปที่ป้ายชื่อ ซึ่งมีตัวเลข4หลัก ซึ่งเขาก็ไม่รู้ความหมายเหมือนกัน แล้วเด็กคนนั้นก็เดินหายไป วันต่อมานายองก็อยากได้วิดีโอจากกล้องวงจรปิด เพื่อเธอจะนำไปเสนอข่าว นั่นจึงทำให้อูวอนต้องแอบไปเอามาให้เธอ แต่ในขณะที่เขากำลังจะออกไป เขาก็ได้พบกับคนขับรถไฟในวันนั้น ซึ่งเขาก็บอกว่าคนขับรถไฟมีอาการเหม่อลอยไร้สติ สีหน้าดูไม่สดชื่น พอไปถึงห้องนายอง เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาจึงเดินทางไปสถานีรถไฟเพื่อจะสัมภาษณ์คนขับรถไฟคนนั้น ซึ่งโชคดีที่เขายังไม่ได้กลับบ้าน เธอรีบเข้าไปนั่งแล้วเปิดเครื่องบันทึกเสียง จากนั้นก็รายงานตัวว่าเธอเป็นใครมาจากไหน และเธอก็จะขอสัมภาษณ์เขา แต่เธอก็สังเกตว่าเขามีอาการแปลกๆ พูดวนไปกับตัวเลข4หลัก ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เอาแต่จ้องไปที่กระจก เหมือนกับเห็นอะไรบางอย่าง หนังก็ทำให้เราเห็นว่าในกระจกนั้นมีผีเด็กได้กอดตัวเขาอยู่ แต่ Na-yeong กลับไม่เห็น เขาก็เดินลงไปในห้องใต้ดิน เธอที่ไม่ละความพยายามก็เดินตามเขาลงไป แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจอย่างมาก เมื่อเธอเห็นว่าเขาได้ตายเป็นผีไปแล้ว นั่นจึงทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความฝันนะคะ ต่อจากเหตุการณ์นั้น เธอก็มาที่ออฟฟิศและเผลอนอนหลับไป และจู่ๆเพื่อนๆก็ได้มาแสดงความยินดี ที่ข่าวของเธอประสบความสำเร็จในโลกโซเชียล แต่จู่ๆหัวหน้าก็เดินมาถาม ว่าเธอได้ไปสัมภาษณ์คนขับรถไฟจริงๆหรือเปล่า ซึ่งทางด้าน Na-yeong ก็ตอบว่าจริง เธอได้ไปประมาณ4 ทุ่ม หัวหน้าได้ยินแบบนั้น เธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เพราะล่าสุดมีรายงานว่าคนขับรถไฟได้เสียชีวิตช่วง3 ทุ่มในห้องใต้ดินของสถานีรถไฟ เธอที่ได้ยินแบบนั้นจึงต้องรีบกลับไปดูกล้องวงจรปิดทันที และภาพที่เธอเห็นทำเอาเธองงมากๆ เพราะในคลิปเธอคุยอยู่คนเดียว และนั่นยังไม่พอ เธอยังลงไปห้องใต้ดิน ห้องที่เขาใช้จบชีวิตตัวเองอีกด้วย วันต่อมา Na-yeong ก็ได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าแทฮี เธอเป็นน้องสาวของแทโฮ ชายที่เสียชีวิตในรางรถไฟ Na-yeong ก็สังเกตเห็นว่าเธอมีท่าทีแปลกๆ เหมือนกับคนบ้า แต่เธอก็พูดรู้เรื่อง เธอบอกว่าได้อ่านข่าวที่ Na-yeong เป็นคนทำ และเธอก็มีข้อมูลบางอย่างที่อยากให้ Na-yeong ตามสืบให้ เธอบอกว่าในสมัยก่อน เธอกับพี่ชายถูกเลี้ยงมาด้วยกัน แต่เธอก็จำไม่ได้ว่าสถานที่ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน เธอหลับตาเห็นแต่บ่อน้ำที่เกิดขึ้นในความคิด ซึ่งก่อนที่พี่ชายเธอจะตาย เขาก็พร่ำเพ้อถึงบ่อน้ำที่ว่าอีกด้วย ทางด้าน Na-yeong เธอก็รับปากว่าจะไปเช็คให้ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เธอก็ได้พบข้อมูลบางอย่าง ซึ่งข้อมูลอันนั้นได้กล่าวถึงสถานที่ก่อนที่จะสร้างสถานีรถไฟ ซึ่งตามเดิมแล้วที่ตรงนั้นมันคือสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเก่า ซึ่งใกล้ๆกันมีบ่อน้ำอีกด้วย พอเธอได้ข้อมูล ก็รีบส่งไปให้แทฮีทันที ทางด้านแทฮีก็ยืนยันว่าเป็นบ่อน้ำเดียวกัน และเธอก็คิดว่าจะต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับการตายของพี่ชายเธอ ต่อมา Na-yeong กับอูวอนก็เดินทางไปหาสัปเหร่อเพื่อที่เธอจะถ่ายรูปคังแทโฮไปทำข่าว ทางด้านสัปเหร่อก็อนุญาต แต่ขณะที่กำลังถ่ายรูป Na-yeong ก็เห็นว่าศพกำลังหันหน้ามาหาเธอ เธอก็ตกใจเลยเอากล้องออก แต่ก็ต้องพบว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อยู่ดีๆสัปเหร่อก็พูดว่าศพที่อยู่ที่นั่นมีแต่รอยเล็บเต็มไปหมด และนี่ก็ไม่ใช่ศพแรก ก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกัน พอพูดจบ เขาก็เอาอัลบั้มรูปมาให้เธอดู แล้วเธอก็เห็นว่าทุกศพมีรอยเล็บกันหมดเลย ขณะเดียวกันอูวอนก็สังเกตเห็นมือของสัปเหร่อก็มีรอยเล็บเหมือนกัน และเขาก็ไม่รู้ว่าตาฝาดหรืออะไรกันแน่ เขาเห็นผีเด็กเกาะอยู่ข้างสัปเหร่อ และวันต่อมานายองก็เห็นในโลกโซเชียลมีการกล่าวถึงข่าวของเธอเป็นอย่างมาก และตอนนี้สถานีรถไฟก็ยังเป็นกระแส เพราะผู้โดยสารหลายคนมีรอยเล็บเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่เธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่านี่อาจเป็นการทำขึ้นมาเพื่อสร้างยอดไลค์ ขณะเดียวกันหัวหน้าก็เรียกเธอเข้าไปพบ เพราะหัวหน้ารู้มาว่าเธอกำลังทำข่าวเกี่ยวกับบ่อน้ำ หัวหน้าจึงสั่งให้เธอหยุดทำเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง เธอก็งงว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แต่เธอก็ไม่สนใจ ตัดฉากมาที่อูวอน เขากำลังจะเลิกงาน เขาจึงมายืนส่องกระจก แต่จู่ๆก็มีมือประหลาดมาจับที่เขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการแกล้งจากซึงจุนนะคะ ขณะเดียวกันอูวอนก็สังเกตที่มือของซึงจุน มีบาดแผลคล้ายกับรอยเล็บ เขาจึงสอบถามว่าไปโดนอะไรมา ซึงจุนก็ตอบเขาว่าไม่รู้ อูวอนเลยบอกให้เขาไปหาหมอ ทางด้านซึงจุนก็ได้มาทำงานปกติ และเขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเสียงกรีดร้องทางด้านห้องน้ำ เขาก็ไปเช็คดูและพยายามส่งเสียงเรียก แต่ก็ไม่มีใครตอบรับ เขาเลยตัดสินใจส่องไปที่ช่องใต้ประตู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาแทบจะเป็นบ้าตาย เมื่อเขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งได้มาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ด้วยความตกใจเขาก็วิ่งหนีออกมา แต่เขาก็ถูกผีเด็กจัดการซะก่อน พออูวอนทราบข่าวก็รีบไปหานายองที่คอนโด นายองเห็นเขาเสียใจ ก็เลยเข้าไปปลอบ แต่จู่ๆเขาก็เห็นที่มือของอูวอนมีรอยเล็บเกิดขึ้น เธอจึงได้ถามว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไง อูวอนก็บอก ก่อนหน้าที่เขาจะมาเขาได้พบกับเด็กคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าสถานีรถไฟ เธอจ้องมาที่เขา บนเสื้อก็มีหมายเลข4หลักปักเอาไว้ พอเขาได้อ่านรอยเล็บก็เกิดขึ้นมาทันที อย่างกับเป็นคำสาป ในคืนวันนั้นอูวอนก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ เขานอนค้างที่ห้องของนายอง ในขณะที่เขากำลังหลับ ก็ได้มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นในห้อง เขาลืมตาขึ้นมาดู เขาก็พบว่ามันเป็นผีเด็ก ได้มายืนต่อหน้าเขาเต็มไปหมด แล้วเขาก็ฝันว่าตัวเองได้ไปโผล่ที่บ่อน้ำที่ไหนสักแห่ง พอถึงตอนเช้าเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง นายองเลยพาเขาไปหาแทฮี เมื่อไปถึงแทฮีก็เอามือถือของพี่ชายให้พวกเขาดู ซึ่งข้างในนั้นมันมีแต่คลิปที่เกี่ยวกับบ่อน้ำที่ว่า ซึ่งมันก็ถูกซ่อนอยู่ในอุโมงค์รถไฟอีกด้วย พอได้รู้แบบนี้พวกเขาทั้งสองจึงได้เดินทางไปที่นั่น และก่อนที่จะเดินทางเข้าไป อูวอนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป เขาบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาจะใช้คลิปนี้เป็นหลักฐาน แต่ยังไม่ไปถึงไหน กล้องเขาก็โฟกัสเข้ากับอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นวิ่งตรงมาหาเขา เขาจึงตัดสินใจมองมันด้วยตาเนื้อ และสิ่งที่เห็นทำให้เขาถึงกับต้องหงายหลัง เพราะสิ่งที่เห็นมันคือผีโผล่เข้ามาหลอกเขา ทำให้เขาตกใจ Na-yeong ที่เห็นเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขายังไม่ทันได้ตอบ เสียงเรียกก็ดังมาจากข้างหลัง อูวอนก็งง ถ้าเธออยู่ด้านหลัง แล้วเมื่อกี้ใครกันนะ เขาพยายามตั้งสติและหันหลังกลับไปดู ปรากฏว่าคนคนนั้นเป็นผีมันโผล่เข้ามาหลอกเขาอีกรอบ พอนายองมาถึงก็บ่นกับเขาว่าทำไมเดินไม่รอเลย จากนั้นพวกเธอก็ได้เปิดประตูบานหนึ่งออกมา และเธอก็เห็นว่าข้างในมันมีบ่อน้ำอยู่จริงๆ พวกเขาพยายามคุ้ยเขี่ยว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และยังไม่ทันจะไปถึงไหน จู่ๆก็มีผีโผล่ออกมาและผีพวกนั้นก็ปรากฏตัวให้เขาเห็น Na-yeong จึงบอกว่าเธอจะช่วยพวกเขาเอง และเธอจะเสนอข่าวให้สาธารณชนรับรู้ พอได้ยินแบบนั้น ผีเด็กก็พากันกรีดร้อง แล้วก็สลายหายไป เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องราวก็ได้เข้ามาเก็บหลักฐาน และตอนนี้ข่าวบ่อน้ำของ Na-yeong ก็โด่งดังเป็นอย่างมาก แต่มันก็ไม่ใช่ผลดี เพราะหัวหน้าของเธอ เคยบอกว่าอย่าทำข่าวนี้ จึงทำให้เธอโดนพักงานอย่างไม่มีกำหนด เธอก็โมโหว่าเธอทำผิดอะไร ทั้งๆที่เธอเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่มีความลับต่อสาธารณชน หัวหน้าบก.ก็เข้ามาคุยเพื่อให้เธอสงบลง เขาอธิบายถึงสาเหตุที่หัวหน้าไม่อยากให้เธอทำข่าวนี้ เพราะในอดีตหัวหน้าได้ถูกผู้ใหญ่ตักเตือน ถึงเรื่องที่จะส่งผลกระทบต่อบริษัท ถึงแม้ข่าวจะเป็นเรื่องที่ดี แต่บางอย่างก็ไม่สามารถแตะต้องได้ ตัดฉากมาที่อูวอน ตอนนี้เขากำลังจะเลิกงาน เขาจึงเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันถึงไหน เขาก็ถูกผีเด็กเข้ามาหลอก เขาตกใจจึงรีบวิ่งออกมาข้างนอก แล้วเขาก็บังเอิญได้เจอกับสัปเหร่อคนนั้น เขาก็ได้เห็นรอยเล็บของสัปเหร่อได้หายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้คุยอะไรกับสัปเหร่อ สัปเหร่อก็เดินจากไป ตัดฉากมาที่ Na-yeong ตอนนี้เธอกำลังนั่งดูทีวีในห้อง แต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้นมา พอเธอเปิดประตูออกไป ก็เห็นว่าเป็นแทฮี เธอจึงได้ถามว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า แทฮีก็ยกมือขึ้นมาให้เธอดู ซึ่งเธอก็เห็นว่ามีรอยเล็บเกิดขึ้น แทฮีก็บอกว่าเธอถูกสัปเหร่อบังคับ ให้เธออ่านตัวเลข ซึ่งมันเป็นคำสาปที่ผีเด็กต้องการ หลักฐานถูกเก็บไปแล้วก็จริง แต่คำสาปยังอยู่เหมือนเดิม พวกมันหาตัวตายตัวแทน และแน่นอนว่าคนที่มีรอยเล็บก็จะถูกเล่นงานจนตาย แทฮีก็บอกที่แท้จริงแล้ว เธอคือเด็กกลุ่มเดียวกับพวกนั้น แต่เธอรอดมาได้เพราะพ่อเลี้ยงของเธอได้เรียกเธอขึ้นมาจากบ่อน้ำก่อนที่ทุกคนจะถูกจัดการ พอพูดจบ เธอก็ได้เอาหนังสือบางอย่างมาให้นายองดู ซึ่งเธอก็เห็นมันคือรายละเอียดการผ่าตัดอวัยวะมนุษย์ นายองจึงได้ถามว่าเอามาให้เขาอ่านทำไม แทฮีก็บอกว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นแค่ฉากบังหน้า เพราะแท้ที่จริงแล้วพ่อเลี้ยงของเธอเขาค้าอวัยวะมนุษย์ บ่อน้ำคือที่เสร็จภารกิจเขาจะฝังทุกคนไว้ในนั้น จู่ๆหนังก็ตัดมาที่เช้าวันใหม่ ซึ่งนายองก็ยังหลับอยู่บนที่นอน ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าเธอหลับไปตั้งแต่ตอนไหน ขณะเดียวกันอูวอนก็ได้โทรเข้ามาหา เธอรับสายด้วยความมึนงง เพราะเธอเห็นว่าเบอร์ของเขามันได้เปลี่ยนไป อูวอนก็บอกว่าเขามีบางอย่างอยากจะรบกวนเธอ เขาอยากให้เธอทวนเบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่เขาจะจดบันทึกไว้ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าเขาทำแบบนั้นกับเธอ กว่าเธอจะรู้ตัวก็ได้ท่องเลขคำสาปไปหมดแล้ว ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอูวอนได้ไปทำกับสัปเหร่อเขาจึงรู้วิธีถ่ายทอดคำสาป และสาเหตุที่เขาเลือกเธอ เพราะเธอเอาเขามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกันนายองก็เห็นว่าข่าวที่เธอทำมันถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียล ทั้งที่ไม่มีชื่อของเธอ เธอที่โมโหมากๆ จึงโทรไปต่อว่าบริษัท แต่เธอถูกฝ่ายบุคคลบอกให้มาลาออก แต่ด้วยความโมโห เธอจึงเดินไปพบกับหัวหน้า จากนั้น เธอก็บอกว่าที่หัวหน้าไม่กล้าเปิดเผยความจริง เพราะรู้ดีว่าเบื้องหลังของมันอาจจะสาวไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ทางด้านหัวหน้าก็บอกว่าชีวิตคนเราไม่ง่ายขนาดนั้น นายองก็บอกว่าใช่ เธอพูดพร้อมวางกระดาษหนึ่งแผ่นลงบนโต๊ะ นายองพูดถ้าหัวหน้ากล้าอ่านตัวเลขตัวนี้ เธอจะลาออกทันที แน่นอนค่ะ เพราะหัวหน้าไม่รู้คำสาป เธอจึงอ่านมันแบบไม่สงสัย พอหัวหน้าอ่านจนจบ นายองก็วางซองขาวพร้อมเดินออกมาอย่างสะใจ หัวหน้าก็โดนคำสาปแบบไม่รู้ตัว และหนังก็ตัดจบแต่เพียงแค่นี้ ก็จบกันแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรืออยากให้สปอยเรื่องอะไรแนะนำได้นะคะ สวัสดีค่ะ